เปิดวาร์ปใหม่นะคะสวนดอกไม้มากาเร็ต สาม สีที่แม่แรมนี่เองค่ะ สวนดอกมากาเร็ตนะคะ ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่แล้วนะคะ ในขณะนี้มีพื้นที่ประมาณ สิบ ไร่ค่ะกำลังทยอยบานได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เหลือก็กำลังทยอยบานนะคะ ก็สภาพตามนี้เลยค่ะ ค่ะ ซึ่งสวนมากาเร็ตนะคะ จะติดกับทุ่งนาค่ะ แล้วพื้นหลังจะติดกับภูเขา ซึ่งถ่ายรูปได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นให้เข้าชมฟรีถึง ยี่สิบห้า กันยายนนี้ค่ะ ถ้าเกินกว่านั้นก็จะเก็บค่าบำรุงประมาณ สี่สิบ บาทค่ะ เพื่อบำรุงดอกไม้ให้สวยงามขึ้นไปค่ะ รีบๆมากันนะคะ ส่วนต้นไม้แห่งใหม่นะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ สิบ กิโลเมตรค่ะ อยู่ที่ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เวลาเปิดประมาณ แปดโมงถึง สองทุ่มค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาเที่ยวสวนดอกไม้ที่สวยที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ